เฮ้ยผมเริ่มเดินที่ ชั้นสิบลงมาแล้วครับ สำรวจตึกบิ๊กคาเมร่าที่ supporo ครับ จากราเมนชั้นสิบครับลงมาชั้นแปดเจอยูนิโก้กับแผนกกีฬาเดี๋ยวผมดูรองเท้าก่อนครับ เจ๋งแน่นอน อันนี้คือชั้นเจ็ดครับ ก็ยังคงเป็นเสื้อผ้าของสาวๆก็มีหนุ่มๆบ้างแต่ไม่เท่าไหร่ ซึ่งของสาวๆใช่มีห้างไลออนน่าจะเป็นแบรนด์เป็นช็อปใหญ่มากนะครับฮันนี่ไลออน ตรงนี้ฮะ feel ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นชั้นห้าครับ อันนี้เขาก็จะมีนาฬิกา มี G-Shock อยู่ด้วยเหมือนกัน เบียร์มีตู้อยู่แค่นี้ครับไม่รู้มีอีกเปล่าเดี๋ยวค่อยเดินดู อันนี้เป็นชั้นสี่ครับชั้นสี่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้ามีแอร์มีไดร์เป่าผม เตาอบอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ตรงมุมนู้นมีจักรยานครับผมก็ข้ามไปครับ เป้าหมายก็คือนาฬิกาอยู่ชั้นสองครับ ชั้นสามครับเป็นโทรทัศน์มีหนังสือ เป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ครับเป็นพวกปลั๊กพวกสวิตช์อะไรพวกนี้ครับ นะฮะพวกสายไฟ ชั้นสองครับมันก็จะเป็นพวกหูฟังพวกมือถือครับ แล้วเท่าที่ดูก็คือเหมือนนาฬิกาก็จะอยู่ชั้นนี้ด้วยครับ มาหาซื้อ G-Shock ครับไม่รู้จะเจอเปล่าครับ เจอแล้วครับนี่เป็นดงนาฬิกา เจอคาซิโอแล้วเดี๋ยวขอเลือกก่อนครับ ไม่มีครับไม่มี G-Shock รุ่นแปลกๆที่เราหาครับมีแต่รุ่นธรรมดานิดหน่อย ก็หาต่อไป Big Camera ครับ supporo ครับ นี่เป็นตอนมืดแล้วครับข้างหน้าไดมารูกับ Big Camera
เดี๋ยวรอถึงสามทุ่มแล้ว
ห้างปิดแล้วครับ Big Camera กับตัว ห้างข้างๆอ่ะเซล่าเนี่ยเขาปิดสามทุ่มครับแต่ไดมารูอ่ะปิดตั้งแต่สองทุ่มแล้ว ข้างหน้ามีโดมคล้ายๆลูฟที่ฝรั่งเศสว่าไม่รู้ นี่ครับเซล่า เดี๋ยวจะเดินกลับโรงแรมนะครับ ยังช็อปไม่มันเลยแต่เวลา เวลามีน้อยสองชั่วโมงเดินชิวๆไปเรื่อยๆแป๊บเดียวหมดแล้วครับ ชิลล์เว้ยเฮ้ยครับ supporo ครับ